แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ ต้องทราบถึงมาตรการเยียวยา ที่มีกระแสในเรื่องของการแจกเงิน เจ็ดพัน บาทในโครงการเราชนะเก่าเพิ่มอีกหนึ่งเดือน เป็นเรื่องจริงหรือไม่นะคะ พี่น้องประชาชนต้องรู้ วันนี้Esan Zapทำคลิปประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงมาตรการในการเยียวยาจากทางรัฐบาลหลังจากนี้เป็นต้นไป รวมถึงคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสอบถามเข้ามาในช่องเยอะมากนะคะว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ที่ทางรัฐบาลจะแจกเงินเพิ่มอีกหนึ่งเดือนในส่วนของโครงการเราชนะ รัฐบาลจ่ายเงินจริงหรือไม่วันนี้Esan Zapติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารชี้แจงรายละเอียดชัดเจนในเรื่องนี้กันค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยนะคะ ที่ติดตามข้อมูลข่าวสารในการจ่ายเงินจากทางรัฐบาลอย่างต่อเนื่องEsan Zapนะคะก็ไปติดตามข้อมูลข่าวสารในการถามตอบจากพี่น้องประชาชนที่สอบถามเข้ามาในช่อง ในเรื่องของทางรัฐบาลจะแจกเงินเยียวยาเพิ่มอีกหนึ่งเดือนในส่วนของโครงการเราชนะดึงกลับมาใช้เป็นเรื่องจริงหรือไม่นะคะ บอกตามตรงตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชมว่ามาตรการในส่วนของเยียวยาตอนนี้หมดแล้วนะคะ ซึ่งล่าสุดที่ทางรัฐบาลเยียวยาไปก็คือคุณผู้ชมที่อยู่ในกลุ่มของประกันสังคมทั้งมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ คนที่จะได้รับเงินยังคงโอนอย่างต่อเนื่องสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็ตรวจสอบสถานะของตัวเองแล้วนะคะ ปรากฏว่าท่านได้รับสิทธิ์แล้วท่านยังไม่ได้รับการโอนเงินอาจจะมีปัญหาในเรื่องของบัญชีพร้อมเพย์บัญชีถูกปิดชื่อสกุลของท่าน ถ้าหากท่านไปดำเนินการนะคะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยท่านก็จะสามารถได้รับการโอนเงินจากทางสำนักงานประกันสังคมเป็นเงินเยียวยาค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีของทุกๆสัปดาห์นะคะ คุณผู้ชมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นี่คือโครงการมาตรการเยียวยาล่าสุดที่ทางรัฐบาลจ่ายเงินไปนะคะ ทีนี้มีคุณผู้ชมสอบถามมาว่ามาตรการที่ทางรัฐบาลจะดึงกลับมาใช้ในส่วนของโครงการเราชนะเพิ่มอีกหนึ่งเดือน เจ็ดพัน บาทมีจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็รัฐบาลจ่ายจริงหรือเปล่าบอกตรงนี้เลยว่ามาตรการเยียวยาเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีการดึงโครงการเราชนะกลับมาใช้แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณผู้ชมได้รับชมจากแหล่งข่าวไหนช่องไหนนะคะ ให้ท่านทราบเลยทันทีว่าโครงการเยียวยาเราชนะไม่มีแล้วนะคะ สิ้นสุดโครงการไปเรียบร้อย ไม่มีการดึงกลับมาใช้ใหม่อีกแน่นอน และแจกเงินเยียวยาพี่น้องประชาชนใหม่อีกแน่นอนค่ะ ทั้งคนที่เป็นคนที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของเราชนะเก่าหรือแม้กระทั่งบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้รับสิทธิ์ในการเยียวยา เพราะว่าโครงการมาตรการในการเยียวยาเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วตอนนี้รัฐบาลเหลือโครงการอะไรช่วยเหลือแจกเงินพี่น้องประชาชนบ้าง ตอนนี้ยังคงเหลือในส่วนของโครงการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมกระตุ้นเศรษฐกิจมีโครงการอะไรบ้างมีโครงการเพิ่มกำลังซื้อที่เติมเงินเดือนละสองร้อยบาทให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนค่ะการใช้เงินรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นและโครงการคนละครึ่งค่ะซึ่งโครงการคนละครึ่งเติมเงินรอบที่สองแจกเงินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะคุณผู้ชมซึ่งคนผู้ชมในกลุ่มนี้ได้รับถึง ยี่สิบแปด ล้านสิทธิ์เลยนะคะและในส่วนของโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ค่ะยังคงกระตุ้นเศรษฐกิจรวมไปถึงเราเที่ยวด้วยกันนะคะคุณผู้ชมก็ยังเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในครึ่งหลังนะคะสำหรับสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้กระตุ้นเศรษฐกิจได้เพิ่มมากขึ้นแต่ในส่วนของโครงการคนละครึ่งนะคะจะมีการแจกเงินเพิ่มหรือไม่ต้องรอทางกระทรวงการคลังติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องนี่คือมาตรการล่าสุดที่ทางรัฐบาลออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่าไปเชื่อนะคะว่าถ้าหากใครมาบอกว่าโครงการเราชนะจะต่ออายุเพิ่มอีกหนึ่งเดือนแจกเงินพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยทุกกลุ่ม เจ็ดพัน บาทอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วนะคะเพราะว่าตามที่ทราบมาแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวกระทรวงการคลังมาตรการเยียวยาจากทางภาครัฐมีเฉพาะในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเท่านั้นแจกเงินเยียวยาสิ้นสุดไปเรียบร้อยแล้วค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนจะลงทะเบียนรับสิทธิ์รอบใหม่นะคะสำหรับกลุ่มตกหล่นแต่คนเดิมยังคงไม่ต้องลงทะเบียนแล้วก็ยังคงได้สิทธิ์เหมือนเดิมตามปกติวันที่ สิบห้า ตุลาคมค่ะยังคงได้รับเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ และ สิบแปด ตุลาคมค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟค่ะคือจ่ายตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไปและในส่วนของคนที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มผู้พิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็ยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของเบี้ยผู้พิการโอนตรงและก็เติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ สองร้อย บาทเหมือนเดิมค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงทั้งหมดในส่วนของมาตรการเยียวยาตอนนี้สิ้นสุดไปเรียบร้อยแล้วเหลือเฉพาะโครงการมาตรการต่างๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้พี่น้องประชาชนได้รับเงินอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ Esan Zap จะติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากมาบอกคุณผู้ชมอยู่แล้วเอาละค่ะน่าจะกระจ่างแล้วนะคะในเรื่องของโครงการเราชนะไม่มีการต่ออายุเพิ่มแต่อย่างใดไม่มีการแจกเงินเพิ่มแต่อย่างใดหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ